เริ่มต้นไปดูที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมตำรวจตชดนะครับไล่จับรถเก๋งของแก๊งขนยาบ้าแต่สุดท้ายนะครับเห็นบอกว่าไปซิ่งรถชนกำแพงชาวบ้านนะครับไปดูคลิปเหตุการณ์หน่อยฮะ
แซงแซงไปบ่ แซงไปก่อนแซงไปก่อนแซงไปก่อนแซงไปจอดจอดชาร์จแล้วชาร์จแล้ว ชาร์จแล้วชาร์จแล้วชาร์จแล้ว
เปิดประตูเปิดประตู มันหนีมันหนีมันหนีบอกเลยบอกเลย
มันดีมันดีมันดีมันเลี้ยวขวาเข้าซอยมันเลี้ยวขวาเข้าซอย
มันเสียหลัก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 ชนกำแพง
ไอ้ยัดบอกมึงบอก ชูมือขึ้นชูมือขึ้น มากี่คัน หยุดชูมือขึ้น ชูมือขึ้น
เสียหลักเนาะ มีคนเจ็บบ่
นี่นะครับเหตุการณ์เมื่อวานเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการข่าวกองร้อยตชดที่สองสามเจ็ดสืบทราบว่าจะมีการขนยาเสพติดผ่านพื้นที่ตำบลพระทายไปจนถึงตำบลชัยบุรีอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมจึงมีการตั้งจุดสกัด ต่อมาห้าทุ่มมีรถต้องสงสัยเป็นรถเก๋งเชฟโรเลตออปตราสีบรอนทองนะครับขับผ่านมาด้วยความเร็วเจ้าหน้าที่จึงออกติดตามรถเก๋งคันดังกล่าวก็พยายามจะซิ่งหลบหนีไปไกลหลายกิโลเมตรแต่สุดท้ายเสียหลักไปชนกำแพงบ้านเรือนชาวบ้านบริเวณหน้าโรงเรียนตชดบ้านนากระเสริมตำบลพระนอมอำเภอท่าอุเทนเจ้าหน้าที่จึงเข้าชาร์จจับกุม ผู้ต้องหาในรถมีสามคนนะประกอบไปด้วยนายประทีปสุวรรณวงศ์อายุยี่สิบสองปีเป็นคนขับนะครับ แล้วก็มีนายสราวุธบุตรดีอายุยี่สิบห้าและนายพานุวัฒน์ศรีสุนาอายุยี่สิบสี่จากการตรวจสอบพบกระสอบปุ๋ยสีเขียวหนึ่งใบภายในบรรจุยาบ้า ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบมัด ทั้งสิ้นเนี่ย สองแสนแปดหมื่น เม็ดเลยนะครับ การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมา ตำรวจตชดสองสามเจ็ดได้ทำการจับกุมรถกระบะสีขาวของนายชนะพลกุรักกันพร้อมพวกรวมสามคนที่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีและยึดยาบ้าได้ แปดหมื่นแปดพัน เม็ด ก่อนทำการขยายผลสืบสวนหาเบาะแสจนทราบว่ายังมีรถเก๋งอีกคันหนึ่งที่ลำเลียงยาบ้าเข้าพื้นที่ตอนใน ก่อนที่ภายหลังเจ้าหน้าที่เนี่ยจะสามารถขยายผลจับนะรถขนยาบ้าได้เพิ่มเมื่อวานนี้นะครับ ก็นำตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.ท่าอุเทน ดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ